สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนจะพาทุกคนไปหาผลไม้ที่บ้านเราปลูกกันนะคะ เราปลูกฝรั่งกิมจูไว้นะคะ เราจะไปหากินกันเพราะอยากกินอะไรที่มันเป็นผลไม้ แล้วที่บ้านฝนไม่ได้ปลูกแค่กุหลาบนะทุกคน ดูบรรยากาศ เห็นไหมคะ อันนี้หญ้า หญ้าให้วัวนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไร ลืมชื่อแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ใครอยากได้พันธุ์นะ สอบถามกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวจะตัดขาย <laughs> เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝรั่งที่ ที่ ที่เราห่อไว้นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ไม่ต้องออกจากบ้าน ก็มีผลไม้กินนะคะทุกคน ปลูกไปอย่างละต้นสองต้นก็ได้แล้วเนาะ โอเค เราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวจะกลับ นี่เห็นไหมคะทุกคน ฝรั่งของเรา แต่ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยัง เพราะว่าแม่เขาเก็บไปขายตลาดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ฝนก็จะมากิน ถ้าอยากจะกินก็มาเด็ดกินทีละลูกสองลูกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีลูกไหนสุกนะ ค่ะ คือฝนนะไม่ได้ปลูกแค่กุหลาบนะคะ เราก็จะปลูกแบบผลไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยไว้กินด้วยนะคะ มา นู่น ต้องห่อนะคะ ถ้าไม่ห่อนี่แมลงวันทอง เขาจะชอบมาก แล้วก็ไม่ได้กินเลย เขาจะเจาะตั้งแต่เป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ย พอเจาะเสร็จปุ๊บ ถ้าเราห่อไม่ทันนะ มันก็สายเกินไปแล้วค่ะ ที่จะได้กินลูกนั้นเนาะ ลูกนั้นก็จะเน่าคาถุงเลย เดี๋ยวหาก่อนเนาะ หาก่อน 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 เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ มันดกมากเนาะ นี่นะยังยังไม่แก่ ดู เน่าหรือยัง เน่าคาถุงแล้วมั้งทุกคน มดเข้าไปทำรังละ ไม่ได้เอาขากล้องมาค่ะ อาจจะสั่นๆหน่อยเนาะ โอ้ย มด มันอยู่ดินนะเนาะ แล้วมดมันเข้าไปทำรังอะทุกคน กินได้นะ เดี๋ยวเอาไปล้างเอาก็ได้เนาะ เอาไว้มันก็จะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออีกลูก ใส่ถุงเนี่ยแล้วไป กลับบ้านไปล้างกิน นี่ยังเล็ก อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ แต่ดูเหมือน จะเน่าละ ดูเหมือนมัน เป็นสีเขียว อ๋อ เป็นกันกล้างอะไรจะแค่มันไม่รู้อ่ะ ปิดไว้ก่อนจ้ะ <laughs> ไม่ใช่จะได้ลูกเดียวก็หา อุ๊บ งั้นนะ ลายตาหน่อยนะทุกคน มันอาจจะเป็นแนวตั้งนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายไม่นาน อันนี้ล่ะ จากโลก แกะ แกะดูไหม อยากกินอ่ะ อุ้ย อันนี้เอาไว้อีกหน่อย แล้วจะผูกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาลูกโตๆกว่านี้นะ เดี๋ยวไปหาลูกโตๆกว่านี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน มัดก่อน ส่ายหน่อยนะ ขอโทษนะ แล้วก็ไม่ตัดออกด้วยนะ <laughs> ไม่ขอตัดออก โอเค ไป ไปดูมะนาว นี่มะนาว มะนาวนี่ที่จริงอ่ะ มันเป็นมะนาวไร้เม็ด เดี๋ยวขอแวะดูมะนาวก่อน มีสองลูก นี่ มีอีก ต้นสองต้นที่มันอยู่ข้างในบ้าน อีกบ้านอ่ะ มันเป็นมะนาวแบบ ร้อยเม็ด ก็คือเม็ดเยอะมาก แต่มันดกมากนะคะ แต่คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่นี่เป็นมะนาวไร้เม็ดเนาะ ต้นใหญ่ก็มีอยู่ ก็เยอะอยู่พอได้กินอยู่ทุกคน บรรยากาศรอบๆบ้านของเรานะคะ นี่เห็นไหม กอหญ้าสูงท่วมหัว ใครอยากได้พันธุ์สอบถามเข้ามาได้นะคะ พันธุ์เอาหญ้าให้วัวเนี่ย นี่จ้ะ ถ้าเราขายได้ก็จะขายนะคะทุกคน แต่ แต่ไม่คือ แต่ไม่รู้ว่าวิธีการส่งเขาส่งยังไง เพราะว่าไม่ ไม่เคยขายส่งออนไลน์เนาะ เพราะว่า ก็ตัดให้ ให้วัวเขา คนที่เลี้ยงวัวเนาะ มันไม่ค่อยมีเลย โอเค สงสัยจะได้ลูกเดียวทุกคน ดูลูกนี้ เราดูไปแล้วใช่ไหม ลูกเนี้ย ดูลูกนี้ วิดีโอนี้ก็จะไม่ขอตัดนะคะทุกคน ขอเป็นเรียวๆเลยเนาะ แบบ ไม่อยากตัดอะ เพราะว่า อุ้ยมันยังเขียวอยู่ แต่ก็ได้แล้วนะ นี่กำลังกรอบๆเลยนี่ แต่อีกหน่อยก็ได้ แต่ แต่ก็ได้ละ ขอไปแช่ตู้เย็นไว้มันจะได้อร่อย <laughs> แล้วก็ไม่ได้ถืออะไรมาด้วย อืม นี่นะคะ ก็อยู่ต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้แหละเนาะ มัน มัน เราอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะ แล้วเรามีพื้นที่นิดหน่อย เราก็สามารถที่จะปลูกอะไรกินได้นะคะ โดยที่ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้กิน แต่พอมาช่วงหลังๆต้นไม้มันโตแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตกินได้นะคะ ก็คงจะมีแค่นี้แล้วล่ะทุกคนนี่นะคะ ก็คงจะได้สองลูกค่ะ คงจะได้สองลูก สองลูก นี่นะคะ ลูกเนี้ย ลูก ไอ้ลูกดำๆเดี๋ยวจะไปล้างแล้วแช่ตู้เย็น ส่วนลูกนี้มันไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ได้ฉีดอะไรด้วย เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ว่าเป็นยังไง อืม หวาน ออกเปรี้ยวดู <laughs> อือหือ หวาน ออกเปรี้ยวๆ มันก็ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงหามุมก่อน ประมาณนี้ มืดเนาะทุกคน อืม อืมไม่รู้เสียงอะไรก็เลยชะงักไปนิดนึง แต่อร่อยค่ะ อืม เฮ้ยตายเลยเพราะว่า มีรสเปรี้ยวหน่อยนึง แต่อร่อย อืมโอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ฝนก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อือหือ อืม